เห็นแล้วพี่น้อง เห็ดเอ่อ เห็ดปีกเดี่ยว เห็ด เห็ดร่มบ่แม่นล่ะเห็ดร่มเขาเอิ้นเห็ดร่ม โอ้ย มันเห็นบ่เห็นหงบ่พี่น้องแดดมันส่อง เงาะเฒ่าแล้ว โอ้ยข่อยมาช้าอีกแล้วตอนนี้ เฒ่าอีกแล้ว เฒ่าฮีจ่าอีกแล้ว เขาเอิ้นเห็ดร่มหรือว่าเห็ดพาราโซ กินได้อยู่พี่น้อง ข่อยมาเฒ่ามาช้าอีกแล้วเด้อนี่ เฒ่าแล้วไหม เฒ่าโพด เฒ่าเฒ่าหลายก็บ่แซ่บ มาทางนี้มีอีกบ่ ปีนี้มันคือบ่ค่อยออกวะ ส่องแล้วก็ส่องอยู่ เห็นดอกสองดอกเมื่อกี้ ปีนั้นคือหลายอยู่ ปีนี้คือบ่เห็น คือคนเก็บให้จับหลายเลยวะ อากาศ ฤดู ฤดูใบไม้ร่วงเขาเอิ้นออทัม นี่วันที่ห้าตุลาพี่น้องเอ้ย ประกาศล็อกดาวน์ ข้อยก็เลย โอ๊ะ เห็ดอิหยังข้อยก็เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้อยว่าคือจั่งเห็ดปะการังนี่แหละ เห็ดดอกกะหล่ำแหม เขาเอิ้นเห็ดดอกกะหล่ำ เอ้ย ดีใจติเนาะบัดทีนี้คือดีใจแท้ ฮ่าฮ่าฮ่า เฒ่าโพดแล้ววะนี่ เบิ่งพี่น้องเห็ดดอกกะหล่ำ เบิ่ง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  ห้อยอิหยังมากินแล้วบุนี่ โอ้ยมันเฒ่าโพด แต่เสียดายแท้ คนเอาครึ่งหนึ่งคือเขาไอ้คืออั่น คือสัตว์ป่ามากินเดะ นี่ มันเฒ่าโพดเด้อนี่ นี่แซ่บบ่นี่เอาไปกินนี่ ฮะ นี่เบิ่ง เห็นเห็นบ่พี่น้องแดดมันส่องเนาะ คือดอกกะหล่ำเลยเห็นบ่ ข้อยสิเอาไปครึ่งหนึ่ง จ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ให้มันเป็นเชื้อปีต่อไป อุ๊ยดีใจ ได้เห็ดแปลกๆ นี่ได้เห็ดใหม่ใหม่ จ่งไว้ให้เงาะเป็นเชื้ออีกต่อไปกัน โอ้ยเห็ด เห็ดพาราโซ ร่มข่อยอยู่ไส นี่ เห็ดดอกกะหล่ำอีหลีเดะนี่ คือบ่พ้อตอนมันเป็นใหม่ใหม่วะ มันอยากเฒ่าแล้วนี่ หอมคือดอกกะหล่ำคักอะ โอ้ดีใจได้พ้อเห็ดใหม่ใหม่ เดี๋ยวก็มาได้เก็บเห็ดเห็ดหูหนูแล้วพี่น้อง เห็ดหูหนูสิออกแล้ว เห็ดหูหนูก็ออกหลายคือกัน ก่อนปีใหม่ค่อยมาเก็บมันค่อยจะดอกใหญ่ ก่อนคริสต์มาส โอ้เห็ด เห็ดแปลกแปลกจ้ะ นี่นี่เห็ดอิหยังนี่ ไอ้ นี่กินได้คือกันเด้อนี่ นี่กินได้คือกัน เฒ่าโพดอีกแล้ว เอาดอกเดียวพอ ดอกนี้จงไว้ให้เป็นเชื้อ อืม ดีใจจ้ะ มีหม้องเห็ดออกแล้วว่าซั่นนี่บ่ต้องขับรถไปไกล บ่ต้องขับรถไป ว้าย ผู้ใดมาเตะเห็ดข้อย ฮะ มาจากไสนี่ ทุบปิ้งมัชรูมด้วยนี่ ไสล่ะ หมู่มันน่ะ โอ้ นี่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 หมู่มันน่ะ โอ้ย เน่าแล้ว โอ้ย ไสล่ะ โอ้ย เฒ่าแล้ว ไสล่ะหมู่มันน่ะ ถ้ามันออกมันต้องออกเป็นแถวไหม ออกเป็นแถวเลยเด้ คนมาเก็บคือมันเน่าถิ่มคือ ที่ไหนไหนนะ คือบ่เห็นหมู่มัน ว้า ดีใจ เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง แบตถึงหมดแล้ว